สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวเกษตรกรที่รักทุกท่านนะครับ ผมลุงชัยหัวใจเกษตรนะครับ จะมาแบ่งปันข้อมูลราคาผักราคาขายส่งผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตรนะครับ ทุกท่านสามารถนำข้อมูลไปใช้ในการวางแผนและก็การเพาะปลูกนะครับ และก็วางแผนการตลาดเพื่อมีกินมีใช้มีรายได้ ประสบความสำเร็จจากอาชีพเกษตรกรรม ขอเชิญรับฟังกันได้เลยทำเกษตรให้รวยด้วยการตลาดนำการผลิตพิชิตความยากจน ราคาแต่ละวันมีปรับขึ้นหรือลดลงขึ้นอยู่กับปริมาณความต้องการของตลาดและคุณภาพของผลผลิต ราคาผักตลาดกลางสินค้าเกษตรประจำวันที่ 26 เดือนมกราคม 2565 ผักกาดขาวราคาขายตั้งไว้ที่ 7-8 บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดหอมราคาขายตั้งไว้ที่ 15-20 บาทต่อกิโลกรัม กวางตุ้งดอกราคาขายตั้งไว้ที่ 20-24 บาทต่อกิโลกรัม กวางตุ้งใบราคาขายตั้งไว้ที่ 10-12 บาทต่อกิโลกรัม กวางตุ้งไต้หวันราคาขายตั้งไว้ที่ 16-20 บาทต่อกิโลกรัม ยอดคะน้าราคาขายตั้งไว้ที่ 30-32 บาทต่อกิโลกรัม ต้นคะน้าราคาขายตั้งไว้ที่ 16-20 บาทต่อกิโลกรัม คะน้าฮ่องกงราคาขายตั้งไว้ที่ 75 บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีเขียวราคาขายตั้งไว้ที่ 7-9 บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีขาวราคาขายตั้งที่ 13-15 บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีม่วงราคาขายตั้งที่ 35 บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำดอกราคาขายตั้งที่ 8-10 บาทต่อกิโลกรัม ผักชีไทยราคาขายตั้งที่ 25-40 บาทต่อกิโลกรัม ผักชีลาวราคาขายตั้งที่ 25-30 บาทต่อกิโลกรัม ผักชีฝรั่งราคาขายตั้งที่ 30 บาทต่อกิโลกรัม ผักขึ้นช่ายราคาขายตั้งที่ 20-25 บาทต่อกิโลกรัม ดอกหอมราคาขายตั้งที่ 28-30 บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดเขียวปลีราคาขายตั้งที่ 6-7 บาทต่อกิโลกรัม กุยช่ายดอกราคาขายตั้งที่ 120 บาทต่อกิโลกรัม ใบกุยช่ายเขียวราคาขายตั้งที่ 50 บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งจีนราคาขายตั้งที่ 8-12 บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งไทยราคาขายตั้งที่ 80-90 บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งนาราคาขายตั้งที่ 40 บาทต่อกิโลกรัม ใบสะระแหน่ราคาขายตั้งที่ 30-40 บาทต่อกิโลกรัม ใบมะกรูดราคาขายตั้งที่ 60 บาทต่อกิโลกรัม ใบแมงลักราคาขายตั้งที่ 35-40 บาทต่อกิโลกรัม ใบโหระพาราคาขายตั้งที่ 40-50 บาทต่อกิโลกรัม ใบกะเพราราคาขายตั้งที่ 30 ถึง 35 บาทต่อกิโลกรัม ใบยี่หร่าราคาขายตั้งที่ 80 บาทต่อกิโลกรัม หอมแดงไม่ตัดจุกราคาขายตั้งที่ 70 ถึง 80 บาทต่อกิโลกรัม หอมหัวใหญ่ไทยราคาขายตั้งที่ 23 บาทต่อกิโลกรัม กระเทียมไทยจุกราคาขายตั้งที่ 70 ถึง 80 บาทต่อกิโลกรัม กระเทียมไทยแกะกลีบราคาขายตั้งที่ 50 ถึง 55 บาทต่อกิโลกรัม ต้นหอมราคาขายตั้งที่ 25-30 บาทต่อกิโลกรัม ผักหวานป่าราคาขายตั้งที่ 120 ถึง 130 บาทต่อกิโลกรัม ชะอมราคาขายตั้งที่ 25-28 บาทต่อกรัม หน่อไม้ฝรั่งเขียวราคาขายตั้งที่ 120 ถึง 150 บาทต่อกิโลกรัม กระเจี๊ยบเขียวราคาขายตั้งที่ 12 ถึง 14 บาทต่อกิโลกรัม ข้าวโพดอ่อนราคาขายตั้งที่ 18 ถึง 20 บาทต่อกิโลกรัม ถั่วฝักยาวราคาขายตั้งที่ 24 ถึง 25 บาทต่อกิโลกรัม ขิงซอยราคาขายตั้งที่ 30 บาทต่อกิโลกรัม ขิงอ่อนราคาขายตั้งที่ 30 บาทต่อกิโลกรัม ขิงแก่ราคาขายตั้งที่ 30 บาทต่อกิโลกรัม ข่าอ่อนราคาขายตั้งที่ 40 บาทต่อกิโลกรัม ข่าแก่ราคาขายตั้งที่ 20 บาทต่อกิโลกรัม ต้นตะไคร้ราคาขายตั้งที่ 14 บาทต่อกิโลกรัม กระชายซอยราคาขายตั้งที่ 50 บาทต่อกิโลกรัม กระชายหัวราคาขายตั้งที่ 40 บาทต่อกิโลกรัม มะนาวราคาขายตั้งที่ 1 บาท 40 ตังค์ถึง 3 บาท 10 ตังค์ต่อลูก ลูกมะกรูดราคาขายตั้งที่ 30 บาทต่อกิโลกรัม หัวไชเท้าราคาขายตั้งที่ 8 ถึง 12 บาทต่อกิโลกรัม แครอทไทยราคาขายตั้งที่ 30 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือไข่เต่าราคาขายตั้งที่ 12 ถึง 14 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือพวงราคาขายตั้งที่ 60 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือม่วงราคาขายตั้งที่ 8 ถึง 10 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือยาวราคาขายตั้งที่ 18 ถึง 20 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือลิงราคาขายตั้งที่ 8 ถึง 10 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเปราะราคาขายตั้งที่ 10 ถึง 12 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือลายราคาขายตั้งที่ 10 ถึง 12 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเหลืองราคาขายตั้งที่ 20 ถึง 25 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศทอแดงราคาขายตั้งที่ 20 ถึง 25 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศสีดาราคาขายตั้งที่ 20 ถึง 25 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศราชินีราคาขายตั้งที่ 40 บาทต่อกิโลกรัม ถั่วพูราคาขายตั้งที่ 50 บาทต่อกิโลกรัม ถั่วลันเตาราคาขายตั้งที่ 60 บาทต่อกิโลกรัม บวบหอมราคาขายตั้งที่ 18 ถึง 20 บาทต่อกิโลกรัม บวบเหลี่ยมราคาขายตั้งที่ 10 ถึง 14 บาทต่อกิโลกรัม บวบงูราคาขายตั้งที่ 20 ถึง 24 บาทต่อกิโลกรัม มะระขี้นกราคาขายตั้งที่ 14 ถึง 18 บาทต่อกิโลกรัม มะระจีนราคาขายตั้งที่ 14 ถึง 16 บาทต่อกิโลกรัม ฟักเขียวอ่อนราคาขายตั้งที่ 8 ถึง 10 บาทต่อกิโลกรัม ฟักเขียวแก่ราคาขายตั้งที่ 8 ถึง 10 บาทต่อกิโลกรัม มะละกอดิบราคาขายตั้งที่ 10 ถึง 12 บาทต่อกิโลกรัม ลูกน้ำเต้าราคาขายตั้งที่ 8 ถึง 10 บาทต่อกิโลกรัม แตงกวาราคาขายตั้งที่ 8 ถึง 10 บาทต่อกิโลกรัม แตงร้านราคาขายตั้งที่ 8 ถึง 10 บาทต่อกิโลกรัม แตงโมอ่อนราคาขายตั้งที่ 12 ถึง 16 บาทต่อกิโลกรัม แตงไทยอ่อนราคาขายตั้งที่ 14 ถึง 20 บาทต่อกิโลกรัม มะละกอฮอลแลนด์ราคาขายตั้งที่ 28 ถึง 33 บาทต่อกิโลกรัม หัวปลีราคาขายตั้งที่ 8 ถึง 10 บาทต่อกิโลกรัม ฝักสตอราคาขายตั้งที่ 850 ถึง 1,000 บาทต่อ 100 ฝัก พริกขี้หนูสวนราคาขายตั้งที่ 100 บาทต่อกิโลกรัม พริกกะเหรี่ยงราคาขายตั้งที่ 80 บาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาแดงราคาขายตั้งที่ 30 บาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาเขียวราคาขายตั้งที่ 25 บาทต่อกิโลกรัม พริกซุปเปอร์ฮอตเขียวราคาขายตั้งที่ 20 ถึง 22 บาทต่อกิโลกรัม พริกซุปเปอร์ฮอตแดงราคาขายตั้งที่ 25 ถึง 30 บาทต่อกิโลกรัม พริกยำเขียวราคาขายตั้งที่ 35 บาทต่อกิโลกรัม พริกยำขาวราคาขายตั้งที่ 40 บาทต่อกิโลกรัม พริกยำแดงราคาขายตั้งที่ 40 ถึง 50 บาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าเขียวราคาขายตั้งที่ 35 ถึง 40 บาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าแดงราคาขายตั้งที่ 40 ถึง 50 บาทต่อกิโลกรัม พริกยอดสนเขียวราคาขายตั้งที่ 60 บาทต่อกิโลกรัม พริกยอดสนแดงราคาขายตั้งที่ 60 บาทต่อกิโลกรัม พริกหยวกราคาขายตั้งที่ 70 บาทต่อกิโลกรัม พริกเหลืองราคาขายตั้งที่ 100 ถึง 120 บาทต่อกิโลกรัม พริกไทยอ่อนราคาขายตั้งที่ 100 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางราคาขายตั้งที่ 100 ถึง 110 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางฟ้าราคาขายถึงที่ 40 ถึง 50 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดขอนขาวราคาขายถึงที่ 110 ถึง 120 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนูราคาขายถึงที่ 40 ถึง 46 บาทต่อกิโลกรัม จบการรายงานราคาผักราคาขายส่งผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตร ขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมลุงชัยหัวใจเกษตรนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปแบ่งปันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ